ประกันทำหน้าที่เดียวค่ะทำหน้าที่จ่ายจ่ายจ่ายและให้ความคุ้มครองทำไมถึงบอกว่าประกันมีหน้าที่จ่าย ตอนเจ็บใช่ไหมคะถ้าเรามีประกันสุขภาพ ประกันบริษัทประกันก็จ่ายค่ารักษาให้นะคะ ตอนตรวจเจอโรคร้ายแรง ถ้าหากว่าเรามีโรคร้ายแรง ถ้าเราทำประกันโรคร้ายแรงไว้ ประกันก็จ่ายเงินก้อนมาให้เรานะคะสำหรับโรคร้ายแรง ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง เราชราภาพนะคะ อยู่จนชราทำงานไม่ได้ ประกันก็จ่ายเงินเกษียณถ้าหากว่าเรา ทำประกันแบบเกษียณอายุไว้ใช่ไหมคะหรือโชคร้ายไปกว่านั้น ถ้าเกิดว่าเราแบบปุบปับจากไปกระทันหัน ประกันก็จ่ายให้กับคนข้างหลังของเรานะคะ บางท่านมีลูกที่ต้องเรียน บางท่านมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล บางท่านมีภาระแตกต่างกันไป เชื่อว่าทุกคนแต่ละคนมีภาระด้วยกันทั้งนั้น ต่อให้เราบอกว่าไม่มีภาระใด ๆ แต่นี่ตัวเราก็คือภาระค่ะ เพราะวันสุดท้ายของการที่เราจากไปก็ยังต้องใช้เงิน นี่แหละค่ะทำไมพี่ดาด้าถึงบอกว่าประกันมีหน้าที่เดียวคือหน้าที่จ่าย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 